สองไม่ได้สองแล้วเนี่ย
ดับแล้วดับแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะไปไหนครับมานี่ก่อน
ไปถึงตลาดกด อ้าว ไม่เอาค่ะ
รองเท้าของคุณมันเป็นยังไงเนี่ย
อันนี้กลับบ้าน
ไปทำอะไรมาทำไมรองเท้าเป็นแบบนี้
อะไรคะเสือ
ไปหลงที่ไหนมา
ลงที่บ้าน
อ้าว
แม่แม่ใส่แล้วก็เดินว่าจะไปกกตูม
รีบเหรอ
ตอนนี้ถ้าถึงตลาดกกตูมแม่แม่คิดว่าข้างหนึ่งมันหนักหนักเบาๆอยู่
นี่แม่ซื้อมาให้นิกกี้ใช่ไหม
โอ
เอาไป้ให้กินสิ
ยดู รองเท้าแม่ผู้ใหญ่นะฮะ
นี่ แม่ซื้อมาให้นิกกี้ใช่ไหมเนี่ย
นี่ค่ะเสือก็โอ้โห
ตอน ตอนเดินถึงรู้สึกตัวว่ามันดักข้างหนึ่ง
อันนี้มันหนักในในข้างนี้
ไม่เอาหรอกหนู
อ๋อ
แม่ก็รีบซื้อเลยกลัวเขาจะดูเท้า
มีไก่มีตับ
เขาบ่เบิ่งดอก
เขาว่าเบิ่งดอกรีบๆไปเลย
อาแม่อาแม่นี่ให้นิกกี้แม่
ไม่ต้องรอแม่ไปให้ทางนู้นละ
บ้าพูดเล่นเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูไปเอาเอง
อันนี้ซื้อตรงไหนอ่ะ
ทางกกตูมก็ว่าอยู่เดี๋ยวใส่
กกตูมไง
เหรอ
รองเท้าไม่ว่าจะกลับคืนมาแล้วมันก็
ไปไหมจะพาไป
ไปไปไป
เดิน
ไปเลยแม่ไปหากับข้าวให้ทางนู้นแหละ
ไป ไปเดี๋ยวไปกกตูม
อ๋อเขาขายทุกวันไหมร้านเนี้ย
มาช่องตีนแม่เด้อ
ทุกวัน
เลยเลยเลยร้านขายนี่ไปหรือยัง
อะไร
เลยเลยร้านค้าไปหรือยัง
เดี๋ยวจะพาไป
อันไหน
ร้านค้าใหญ่ๆนะ
มันอยู่ในเรือ
โอ้นู่นนู่นนู่นข้างบ้านกกตูมนู่น
มันอยู่ในบ้านพี่เสือไปไม่ถูกหรอกเดี๋ยวจะพาไป
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ อ๋อ
มีทุกอย่าง
แม่ไม่ได้
มีทุกอย่างเลยเหรอ
แม่ว่าจะซื้อเยอะอยู่นะแต่ว่าอายเขา
โอ้ยน่ากินน่ากิน
มีทุกอย่างไปไหมล่ะไปเลยไหม
ใส่รองเท้าคนละข้าง
ฮะ
ไปไปโอเคครับคลิปนี้
อ่ะ
ไป
ไว้แค่นี้ครับมีลำไหมวันนี้น่ะ
ไปไหม
วันนี้มีรำไหม
ไม่เอาไม่เอา
ขนมนี่
เดี๋ยวไปซื้อเองแม่ไปเอาให้เด็กกินเดี๋ยว
ไปเลย
วันนี้มีมีวันนี้มีรำบอ
แม่ละมือ วันนี้เหรอคะยังไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ดู
ยังไม่รู้โปรแกรม
อะไรนี่อะไรนะเอามานะ
อ้าวก็หนูเอาเอาจากถาดนี่นี่มาหาถาดนี่กลับ
มาหาถาด
อ๋อหาถาด
อ๋อมาตามหา
เฉยๆโอ้ยนึกว่ามีลำ
อืม
ถาด
ถาดเหียหายไปเยอะ
เลยรีบ ตามหาถาดมารีบมารองเท้า
วันนี้มีรำไหมครับคุณพลด่านหน้า
ยัง
วันนี้มีรำไหม
ยัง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 ไม่รู้
นี่นี่นี่ขุนพล
ยังไม่รู้มาหาคลิป
ยังไม่รู้
อ่านหน้าอยู่นี่
อ่ะเมื่อวานได้กี่คลิปถามก่อนเมื่อวานได้กี่คลิป
ว่าจะรำไหมนะ ขึ้นถ้ำเหรอ
สามสิบ
เมื่อวานได้กี่คลิปทั้งหมดเลยทั้งวันอ่ะ
ทั้งหมดเลยยี่สิบยี่สิบ
สามสิบ
ยี่สิบคลิป
กี่คลิป
ขึ้นถ้ำ
ยี่สิบคลิป
ยี่สิบคลิป
ป๊าด
ขึ้นถ้ำขึ้นถ่ายถ่ายขึ้นไม่ได้ไลฟ์ถ่ายแล้วก็ลงถ่ายแล้วก็ลง
ย่า
ยี่สิบคลิปแล้วแม่ผู้ใหญ่ได้กี่คลิปเมื่อวานอ่ะ
แม่ได้สองคลิป
ป้าล้างจานอยู่หลังบ้านไป
ฮะ
สอง
เร็วๆเอาอีกคลิป
สองทางนี้ยี่สิบ
ป้าล้างจานอยู่หลังบ้าน
หาเลยได้คลิปนะแต่เช้าแล้วดู
วันนี้เอาให้ได้ห้านะวันนี้นะ
แม่บอก
เออ
โอ้แม่กันละมาอยู่เฟินเฟย
โจยังไม่ได้
โอ
ขึ้นถ้ำถ่ายคลิป
้
เมื่อวาน
ช่องใหญ่มีอะไรถาม
มาปรึกษา ลืมตั้งชื่อ
ลืมตั้งชื่อคลิป
จ้ะ
แต่อัพคลิปไปแล้ว
จ้ะ
ต้องไปเปลี่ยนที่หลังบ้านครับ
เดี๋ยวนะคะ
ไปเปลี่ยนที่หลังบ้าน
จะไปบ้านไปดู
นี่นะ
เพราะว่าเขาไปทำงานหมดไง ไอเหี่ยวก็ไป เจมส์น่ะ คนนี้น่ะ โอ้ยค่อยเหนื่อยเลย จะไปบ้านเอาข้าวไปให้ไก่ นี่ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนเลยบอก
เอาก็ใส่แล้วนั่นไงทำบุญตักบาตรแล้วนะ
เออ แล้วยังไม่ได้ใส่ซ่องเจ้าของ
อ๋อก็เนี่ยกดดินสอจึ๊ก
ดินสอ
อ่านั่นแหละจึ๊กตรงนี้ข้างหลังนั่นแหละอ่าแมน
แล้วก็ ตรงนี้ โอ้ย
นั่นแหละ
จำไม่ได้ ช่องป้าคำสายกุกกอก
ช่องใหญ่มานะฮะ ไปเอง เอาไปเองเพราะไม่ได้ขี่นานแล้ว
เอ้าทำไมเป็นจ้องไป มันเป็นจ้อง
พูดให้ชัดๆช้าๆอืม
ช้าๆเนาะ
ปีโป้ กอลัม เป็นอิสระนะยกเว้นเจ้านิกกี้นะโดนล่ามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเสือพาไปนะขอบคุณสำหรับการช่วยดูคลิปทุกคลิปนะฮะ ถ้าท่านไม่มีเวลาก็ดูสักสองสามคลิปแล้วก็ดูโฆษณาให้จบดีกว่าก็ได้นะ <laughs> นะจะดูคลิปดูมากดูน้อยไม่เป็นไรนะแต่ดูโฆษณาต้องดูให้จบนะอย่ากดข้ามนะครับผม